กาลวิบัติสี่อัศวินมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า The Twin Swordsmen หรือแปลไทยเลยคือนักดาบคู่ ภาพของมังงะได้ตัดมาที่การต่อสู้ของคู่เพอร์ซิวัลอีกครั้ง เพอร์ซี่ตอนนี้ที่เห็นกาเลตสองคนเนี่ยก็ได้พูดออกมา เอ๋กาเลตสองคนงั้นเหรอ และจากนั้นเสียงของแคบาโดนิชหรือว่าโคศกเนี่ยก็ได้พูดออกมาอะอะไรกันครับเนี่ย อยู่ๆที่สนามก็มีกาเลตอีกตอนหนึ่งโผล่มา แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเบลทีฟเสียงเบลทีฟก็ได้พูดออกมา เพราะนั่นคือพลังที่ซ่อนอยู่ของเจ้าเด็กหนุ่มที่น่ากลัวคนนั้น เป็นพลังที่ทำให้มันสามารถเข้าสู่รอบสุดท้ายในการแข่งครั้งนี้ สิ้นสุดคำพูดนั้นของเบลทีภาพก็ได้ตัดมาหากาเลตสองคนที่เหมือนในตอนนี้เขาสองคนเนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างกันทางใบหน้า และจากนั้นเพอร์ซี่ที่กำลังจ้องมองอยู่เนี่ยก็ได้พูดออกมา เอ๋ถ้าอย่างนั้นก็พอเข้าใจได้ ฉันจำได้ว่าทำไมนายน่ะถึงไม่สามารถจับเอลินได้ ก็เพราะว่าตัวนายมีสองคนนี่เอง แต่ว่าแล้วว่าแต่ทำไมนายถึงมีสองคนได้กันล่ะเนี่ย แต่แล้วนะจังหวะเดียวกันตัวของดอนนี่เนี่ยก็ได้โวยวายข้างสนาม นี่กรรมการไม่เห็นหรือไงฟ้าว่าการต่อสู้สองต่อหนึ่งมันยุติธรรมที่ไหน นี่มันคือการต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งไม่ใช่หรือไงเล่า แบบนี้ต้องตัดสิทธิ์กาเลตออกทันทีไม่ใช่เหรอ สิ้นสุดคำพูดนั้นของดอนนี่ทำให้ในตอนนี้ทุกคนทั้งสนามเนี่ยต่างพึมพำเรื่องนี้กัน นั่นสินะ จริงๆแล้วกาเลตมีกี่คนกันแน่ นั่นสิจะว่าไปแล้วการต่อสู้ในครั้งนี้ก็ไม่ค่อยยุติธรรม แต่แล้ววินาทีนั้นเสียงของเบลทีฟก็ได้พูดออกมา หุบปากได้แล้ว การแข่งครั้งนี้ไม่ได้ผิดกฎอะไรเลย เพราะนี่คือการต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งจริงๆ โดยใช้แก่นแท้เพียงแค่หนึ่งเดียว และจากนั้นภาพก็ได้ตัดที่การต่อสู้ของเพอร์ซี่กับกาเลตอีกครั้ง ตัวของกาเลตเนี่ยก็ไม่รอช้าใช้ดาบเข้าโจมตีเพอร์ซี่ แต่เพอร์ซี่เนี่ยก็สามารถใช้มือในการปกป้องการโจมตีได้ และจากนั้นกาเลตอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ได้เข้ามาโจมตี แต่ว่าเพอร์ซี่ก็สามารถใช้เท้าในการถีบกาเลตได้ แต่เหมือนการเตะในครั้งนี้ของเพอร์ซี่ ตัวของกาเลตอีกตนหนึ่งเนี่ยจะสามารถหลบได้ และจากนั้นกาเลตที่สามารถหลบได้เนี่ยก็ได้ใช้ดาบเข้าโจมตีเพอร์ซี่อีกครั้งทำให้ตัวของเพอร์ซี่เนี่ยต้องใช้พลังเพอร์ซี่จิ๋วในการจำลองดาบที่แขนซ้ายปัดป้องการโจมตี เพราะเหมือนการโจมตีของกาเลตตนที่สองนั้นจะเป็นการโจมตีที่แปลกประหลาด และจากนั้นเสียงของเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดออกมา ดาบนี่คือดาบที่ได้โจมตีเอ็ดลิน จะว่าไปแล้วดาบนี่นะมีบางอย่างที่มันแปลกๆอยู่ และจากนั้นกาเลตตนที่สองเนี่ยก็ได้ดึงดาบกลับ และจากนั้นตัวเขาก็ได้พูดออกมา จะว่าไปแล้วแกเองก็มีพลังเวทที่แปลกเหมือนกันไม่ใช่เหรอ และยังสามารถปัดป้องดาบฉันได้ ดาบฉันน่ะสามารถทะลุผ่านอาวุธทุกชนิดด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นอาวุธลับหรือว่าคมมากแค่ไหน รวมถึงว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจะเป็นเวทมนต์ก็ตาม และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาแอนเน่ที่ตัวเขาตอนนี้เนี่ยกำลังลุ้นเพอร์ซี่และมือเขานะฮะก็ได้ตบเข้าไหล่ดอนนี่อย่างแรง ไอ้หมอนั่นเป็นใครกันแน่ จากนั้นดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดออกมา โอ้ยจะตีทำเพื่ออะไรฟะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนั่นแหละ แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเบลทีฟอีกครั้ง เจ้าหมอนั่นครอบครองมันอยู่จริง ๆ แล้วจากนั้นเสียงของโคโซก็ได้พูดออกมา เป็นการโจมตีที่เรียกได้ว่าสุดยอดกว่ากาเลตอีกตนหนึ่งมาก การปรากฏตัวมาของกาเลตหมายเลขสองตัวตนจริงๆของเขานั้นเลยคือ Ghost หรือว่าผีนั่นเองครับ ว่ากันว่าในความจริงแล้วตัวของกาเลตนั้นมีพี่น้องฝาแฝดอยู่ตนหนึ่งนามเขาคนนั้นเลยคือดาเลตครับผม แต่ว่าในความจริงตั้งแต่สมัยเด็กตัวของดาเลตได้เสียชีวิตไปตั้งนานแล้ว สิ้นสุดการประกาศนั้นของโฆษกทำให้เพอร์ซี่เนี่ยถือว่าขนลุก เอ๋ ส่วนดอนนี่กับแอนเน่ตอนนี้เองก็ตกใจไม่ต่างกัน ผีงั้นเหรอ
ผีงั้นเหรอ
จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเอ็ดลิน เฮ้อจะว่าไปแล้วก็ไม่แปลกที่สามารถทะลุทอร์นาโดและมาโจมตีฉันได้ แล้วเสียงของโฆษกก็ได้พูดต่อ ว่ากันว่าความสามารถเวทจริง ๆ แล้วของกาเลตนั่นเลยคือ การเรียกวิญญาณที่สามารถเรียกและควบคุมวิญญาณของพี่ชายเขาได้อย่างดาเลตครับ และในตอนนี้พวกเขาเคลื่อนไหวในการต่อสู้อีกครั้งแล้วครับ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาตัวของดาเลตและกาเลตที่ในตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังรุมโจมตีเพอร์ซี่ เพอร์ซี่ที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้รับการโจมตีของกาเลตและจากนั้นตัวเขาก็ได้คิดในใจ หมอนี่ทั้งเร็วและแข็งแกร่ง แต่ว่าถึงแบบนั้นเราสามารถจัดการกาเลตได้ ส่วนตัวของกาเลตที่กำลังโจมตีเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้กัดฟันโถ่เว้ยปัดป้องได้ตลอด แล้วจากนั้นก็ได้ทำการ flashback อดีตของกาเลตในขณะที่พวกแกนะใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกโดยที่ไม่ได้สนใจเลยเลย แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วพวกเราสองพี่น้อง พวกเรานะต้องอาศัยอยู่ในนรกแห่งนี้ที่โคตรสิ้นหวัง ดาเลตนะตายเพื่อปกป้องฉัน เพราะฉะนั้นแล้วแม้แต่ในตอนที่เขาตายไปนะเขายังพยายามในการปกป้อง เพราะฉะนั้นแล้วตัวฉันนะจะมีชีวิตต่อไป และออกจากไอ้หม้อน้ำแห่งแอนวิฟนี่ และจากนั้นก็ได้ตัดกลับมาที่การต่อสู้อีกครั้ง เสียงโฆษกก็ได้พูดออกมา เรียกได้ว่าเป็นการโจมตีแบบรวดเร็วและทันควันสุดๆ ทำให้เพอร์ซิวัลนั้นไม่มีโอกาสในการตั้งรับในการตอบโต้เลยสักครั้ง แล้วว่ากันว่าดาบที่ดาเลตนั้นกำลังถือครองอยู่เลยคือ ดาบแห่งภัยพิบัติครับ และจากนั้นตัวของดาเลตเนี่ยก็ได้รอไปข้างหลัง และเขาก็ได้ใช้ดาบเข้าโจมตีเพอร์ซี่ แล้วจากนั้นเสียงของเบลทิฟก็ได้พูดออกมา ความสามารถของดาบนั้นไม่ได้เหมือนกับดาบที่พวกเรา หรือว่าตัวฉันกำลังครอบครอง มันสามารถฆ่าเป้าหมายได้ในทันทีที่ได้มีการเสียบโจมตี ซึ่งเมื่อตัวของเพอร์ซี่ได้โดนโจมตีเพอร์ซี่เนี่ยก็ล้มลงกลางสนามการต่อสู้ทำให้ผู้คนที่ได้เห็นเนี่ยต่างตกใจ หมอนั่นแพ้แล้วเหรอ อะไรฟะนั่น และจากนั้นเอลลินเนี่ยก็ได้พูดออกมา เดี๋ยวนะ การโจมตีนั่นเหมือนกับที่ฉันโดนเลย ส่วนดอนนี่ที่ได้เห็นเนี่ยถึงกับเครียด เวนเพอร์ซี่ นี่แกล้มทำไมฟะ และจากนั้นแอนเน่ก็ได้พูดออกมา ลุกขึ้นมาสิจะแพ้แต่ยกแรกเลยงั้นเหรอ ส่วนนาซีเนี่ยก็ได้พูดต่อแบบนี้ท่าไม่ค่อยดีแล้ว อยู่ๆเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ล้มลง และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเพอร์ซี่ที่ณตอนนี้แววตาเขากลับว่างเปล่า และจากนั้นเสียงเบลทิฟก็ได้พูดออกมา ชื่อของดาบที่ดาเลตกำลังใช้อยู่เลยคือ วิญญาณอิสระ มันสามารถตัดการเชื่อมต่อระหว่างภาชนะกับวิญญาณได้ แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาดาเลตตัวเขาตอนนี้เนี่ยค่อนข้างดีใจมาก การโจมตีของดาบฉันน่ะคล้ายกับการตัดสายสะดือนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วฉันจึงได้ตัดส่วนที่เรียกว่าหางออกไป อย่าคิดว่าโชคร้ายเลย แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วนายได้ตายอย่างสงบ สิ่งนี้ก็เพื่อให้ตัวฉันน่ะสามารถออกจากแอนวิฟแห่งนี้ได้ แต่แล้วขณะที่ดาเลตกำลังพูดอยู่ตัวของกาเลตเนี่ยก็ได้คิดในใจ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วคำพูดของหมอนั่นก็ยังคงวนเวียนในใจเรา เมื่อธุระของฉันเสร็จแล้วนะกลับไปกับฉันสิ เพราะว่าฉันจะออกจากที่นี่อยู่แล้ว แต่ว่าถึงแม้กาเลตจะนึกถึงคำพูดของเพอร์ซิวัลตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็ต้องเลิกสนใจไปสักพัก และจากนั้นตัวเขาก็ได้พูดออกมา การต่อสู้สิ้นสุดแล้ว ประกาศผู้ชนะได้แล้ว แต่แล้วในวินาทีนั้นอยู่ๆนะฮะตัวของเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้ชูขาขึ้น ฮ่าย ทำให้ดาเลตที่ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้ตกใจ อะไรอะไรของไอ้เจ้านี่กัน และจากนั้นตัวของเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่คือว่าฉันเข้าใจอยู่ว่าทำไมพวกนายน่ะอยากชนะที่งาน Gladiator Festival ครั้งนี้ แต่ว่าซึ่งถึงแม้ตัวของเพอร์ซี่นั้นจะพูดอยู่แต่ว่ากาเลตและดาเลตตอนนี้เนี่ยต่างสับสน ทางที่วิญญาณของเจ้านี่ออกจากร่างแล้ว แต่ทำไมมันถึงได้กลับมาที่เดิม นี่แกเป็นใครกันแน่ จากนั้นตัวของเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้ชูมือไปหากาเลตแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตัวฉันน่ะคงไม่นั่งที่นี่เพื่อให้โดนพวกนายโจมตีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วฉันก็ต้องขอโทษด้วย สิ้นสุดคำพูดนั้นเพอร์ซี่ก็ได้ใช้เวทเข้าโจมตี นาดูลากิมาลาทำให้นาซินที่เห็นการไล่นั้นเนี่ยก็ได้พูดออกมา เวทนั่นคล้ายกับวอร์เดนที่ได้อยู่ในอาณาจักรเผ่าภูต แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาดาเลตที่ตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็ได้เรียกกาเลตนี่กาเลตนี่แกทำอะไรน้องชายฉัน แล้วจากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้ตอบกลับมา เพราะว่าฉันคิดว่าวิธีนี้น่าจะไวที่สุดในการชนะพวกนายทั้งคู่ เพราะว่าถ้าเกิดกาเลตตาย ตัวนายก็จะหายไปด้วย ตัวนายจะได้รับการปลดปล่อยวิญญาณของนาย แล้วจากนั้นตัวของกาเลตเนี่ยก็เริ่มเห็นภาพหลอน ไม่นะ ไม่ ฉันไม่อยากตาย ฉันอยากมีชีวิตอยู่ ขอร้องละ กับดาเลตเองก็ด้วย และเหมือนนะตอนนี้สิ่งที่กาเลตกำลังเห็นอยู่เลยคือ ยมทูตแห่งความตายกำลังมารอรับเขา จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาในโลกแห่งความเป็นจริง ตัวของดาเลตตอนนี้เนี่ยก็ได้โวยวาย ขอร้องล่ะ อย่าฆ่าน้องชายฉัน จะทำยังไงก็ได้ กรรมการกาเลตขอสละสิทธิ์ในการแข่ง ดอนนี่ที่ได้ฟังคำพูดนั้นเนี่ยก็ดีใจ สุดยอด อยู่ๆก็ชนะเฉย และจากนั้นแอนเน่เนี่ยก็ได้สงสัย เมื่อกี้เพอร์ซิวัลหมอนั่นทำอะไร และจากนั้นเหมือนกาเลตจะสามารถหลุดจากภวังค์ได้ ตัวเขาตอนนี้ก็ได้พูดกับดาเลตออกมา ขอโทษด้วยนะ พี่ดาเลต ตัวของดาเลตก็ได้ตอบกลับ ไม่เป็นไร อย่าได้กังวลเลย และจากนั้นตัวของกาเลตก็ได้ล้มลง แต่ว่าดาเลตก็ไม่สามารถจับต้องร่างกายน้องชายเขาได้ แล้วจากนั้นเสียงโคโซก็ได้พูดออกมา รอบแรกของสาย เอ เราได้ชัยชนะแล้วครับผมผู้ชนะในครั้งนี้เลยคือพาราซิวอลสิ้นสุดการประกาศนั้นเบลทีฟที่ได้เห็นนะฮะก็ได้ทำท่าคิด หมอนี่ก็ช่างน่าตกใจและเป็นคนที่แปลกประหลาดชะมัด ทั้งที่ตะกี้ความตายได้มาเยือนแล้วแต่สามารถปฏิเสธได้ หรือว่าในความจริงแล้วหมอนั่นก็มีพลังความตายเช่นเดียวกัน และแล้วมังงะเรื่องกาลวิบัติเสี่ยสวิน ตอนที่ร้อยหกสิบแปดนั้นก็ได้จบลงไป ก่อนจากกันนะฮะ ก็ตอนนี้นะฮะ Donate ของเดือนนี้นะผมจะครบเป้า สองร้อย บาทแล้วขาดอีก เจ็ด บาทนะฮะ ก็ต้องขอบคุณคุณสำออนนะฮะ คุณเอ็นเอ็นโนนิมัสไอคุณโอมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ขาดเจ็ดบาท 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 เจ็ดบาท เจ็ดบาท บาท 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 บาท